ขอนอบน้อม ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบ ด้วยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ทุกรูปทุกองค์ไว้ในโอกาสนี้ ขอความสุขความเจริญ แห่งศีลแห่งธรรมจงบังเกิดขึ้น กับญาติธรรมทุกทุกท่าน เบื้องหน้า ต่อแต่นี้ไป จะน้อมนำเอาธรรมะ เป็นคำสั่ง เป็นคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธชินวร ยกขึ้นมาบรรยาย ขยายความ เพื่อ เป็นแนวทาง แห่งการศึกษา และสัมมาปฏิบัติ เป็นลำดับสืบต่อไป สมดังธรรมภาษิตว่า ธัมโม หะเว ลักขติธัมมจาริง ธรรมแล ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เราท่านทั้งหลาย ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมการประพฤติปฏิบัติธรรมเบื้องต้นนั้น จะต้องรู้ รู้อะไร คือรู้ใจตัวเองซะก่อน ใจเรานี่มัน หนัก ไปในทางไหน คนทุกคนเนี่ยจะมีใจเอียงกระเทเล่ไปทางใดทางหนึ่ง ในหกทาง เขาเรียกว่าจริตหกนั่นแหละ จริตที่หนึ่งเขาเรียกว่าราคะจริต ที่สองเรียกว่าโทสะจริต ที่สามเรียกว่าโมหะจริต ที่สี่เรียกว่าวิตกจริต ที่ห้าเรียกว่าศรัทธาจริต ที่หกเรียกว่าพุทธิจริต จริตจริตคือจริตหกคือความเคยชินของใจ ใจเนี่ยมันคุ้นชินกับอะไรมันก็จะชอบอย่างนั้น เราสังเกตดูนะ ทุกดวงเลย ทุกดวง ทุกใจทุกจิต ภาษาอภิธรรมเรียกว่าจิต ภาษาไทยเรียกว่าใจ จิตด้วยใจก็แล้วแต่ประกอบไปด้วยสิ่งสี่สิ่งหนึ่ง รู้สึก สอง รู้จำ สาม รู้คิด สี่ รู้แจ้งสี่รู้เนี่ยรวมกันเรียกว่าใจ ใจ ใจแรก เขาเรียกว่ามันมักมากขออภัยใช้คำว่ามันมักมากไปในทางราคะจริต ส่วนมากเลย ชอบสวยชอบงาม มีใครบ้างที่ไม่ชอบสวยชอบงาม ชอบระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน นี่ก็เรียกว่าราคะจริต จริตอย่างนี้เราจะแก้ยังไง ก็คือไป ดูสิ่งที่มันตรงกันข้ามคือไม่สวย พระองค์บอกว่าให้พิจารณากายคตาสติ หรือ อสุภกรรมฐาน เพื่อจะแก้ใจดวงนี้ ราคะจริตดวงนี้ ให้มันเบาบางลดน้อยถอยลง จากความยึดติด ในรูปสวยๆในเสียงเพราะๆในกลิ่นหอมๆในรสอร่อยๆในสิ่งที่สัมผัสที่ถูกใจ พระองค์บอกว่าต้องพิจารณากายคติอยู่เสมอ กายหมายถึงตัวเราหมายถึงตัวเก่า กายเราเนี่ยประกอบไปด้วยมหาภูตรูป มหาแปลว่าใหญ่ รูปใหญ่ ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ สี่ธาตุ อันนี้เรียกมหาภูตรูป อุปาทายรูปคือรูปที่มันอาศัยรูปใหญ่ ได้แก่อะไรเช่นตา อาศัยรูปใหญ่ หู อาศัยรูปใหญ่ จมูกอาศัยรูปใหญ่ ปากอาศัยรูปใหญ่ ทวารหนักทวารเบาข้างล่างอาศัยรูปใหญ่ ทุกส่วน ที่มีอยู่ในรูปใหญ่นี้ ที่เป็นเล็กๆเล็กๆเขาเรียกว่าอุปาทายรูป อาศัยรูปใหญ่อยู่ ฉะนั้นพระองค์บอกให้พิจารณากายคติ กายคตาสติคือพิจารณากายในกายพิจารณากายนอกกาย พิจารณากายในกายก็หมายถึงพิจารณาในตัวเราเนี่ย โอปนยิโกเอาใจคิด เอาใจส่งเข้าไปส่งเข้าไป ดูข้างใน ดูอะไรดูตับดูไตดูไส้ดูพุง ดูพังผืดดูไส้ใหญ่ดูไส้น้อยดูหันใหม่ดูหันเก่า ดูมูดดูคูดดูดีดูเสรดดูน้ำหนองดูน้ำเหลืองดู เอาใจส่งเข้าไปดู ดูมันจนกว่าจะเกิดสติจนกว่ามันจะเกิดสมาธิเกิดปัญญาญาณอย่างรู้ เห็นตามความเป็นจริงว่าอ๋อ กายนี้ก็สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ใคร เป็นสสารเป็นพลังงาน เป็นธาตุถูกต้องที่สุด มันมารวมกันอยู่ที่นั่งกันเป็นก้อนเป็นก้อนโดยสมมุติ เป็นหญิงเป็นชายแต่ว่าโดยวิมุตติ ไม่มี มีแต่ธาตุล้วนๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็จะดับไป อุปมาเหมือนเราก้อนน้ำแข็งมาตั้งไว้ปุ๊บเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อน ถูกแดดถูกลมถูกอากาศถูกธรรมชาติ ในที่สุดน้ำแข็งก็ละลายหายไปหมดไม่มีก้อนน้ำแข็ง กายเราก็เหมือนกัน ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วณปัจจุบันนี้มันกำลังตั้งอยู่ ต่อไปมันก็จะหมดไปหายไปสิ้นไปดับไปตายไป ไม่มีอะไร เนี่ยพระองค์บอกให้คิดพิจารณาอย่างนี้ พิจารณาเช้าพิจารณาค่ำพิจารณากลางวันพิจารณา ทุกเวลาที่เราตื่นขึ้นมา เห็นกายอย่างเดียวนี่ก็บรรลุธรรมได้นะครับ เอาอย่างเดียวนี่แหละ ไม่ต้องไปเอาอะไรหลายอย่าง มหาสติปัฏฐานสี่ เอาสักฐานหนึ่งฐานใดฐานหนึ่ง ก็สำเร็จได้ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้เอาสักฐานใดฐานหนึ่ง ให้มันรู้เห็นตามความเป็นจริงก็จบ ถึงนิพพานได้ไม่ต้องไปเอาทั้งสี่ฐานหรอกเอาฐานเดียวก็ได้ เหมือนกับเราลงทะเล ลงทางเหนือก็ได้ถึงทะเลเหมือนกัน ลงทางใต้ก็ได้ถึงทะเลเหมือนกัน ลงทางทิศตะวันออกก็ได้ถึงทะเลเหมือนกัน ลงทางทิศตะวันตกก็ได้ถึงทะเลเหมือนกัน การประพฤติปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ลงทางกายก็ได้ หมายถึงพิจารณา กายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้เอาฐานใดฐานหนึ่ง พิจารณาแบบจริงจัง ดูกายภายในดูกายภายนอกดูคนอื่น คนอื่นผมงอกไหมงอกเหมือนเรา คนอื่นหนังเหี่ยวไหมเหี่ยวเหมือนเรา คนอื่นฟันหักไหมหักเหมือนเรา คนอื่นแก่ไหมแก่เหมือนเรา คนอื่นเจ็บไหมเจ็บเหมือนเรา คนอื่นตายไหมตายเหมือนกันเอามันเหมือนกันเลย แล้วก็ไปดูคนอื่นแล้วไม่ต้องไปดูคนอื่นดูตัวเราดีกว่า เพราะมันเหมือนกัน ธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกัน เราพิจารณาอย่างนี้ เนืองเนืองแบบต่อเนื่อง ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงราคะจริตมันก็ละลายหายหมด ไปจากใจมันไม่มีแล้ว มันจะไปมีอะไรเพราะมันไม่มีอะไร มันจะไปชอบอะไรเพราะมันมีอะไรจะชอบ มันจะไปหลงอะไรเพราะมันไม่มีอะไรจะหลง เพราะ ตัวหลงเนี่ยมันหายไปหมด ตัวรู้เข้ามาสู่ใจแทน แก้ได้ นี่คือ ราคะจริต โทสะจริต นิสัยสังเกตดูบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าชอบหงุดหงิดโมโห อะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้แล้ว ไม่ถูกใจแล้ว โอ้ย ไม่มีอะไรในโลกนี้ ไม่มีใครจะทำให้เราถูกใจไปหมด เป็นอาถานะเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาก็คือเขาเราก็คือเรา จะไม่ให้คนเกลียดเราเนี่ยได้ไหมไม่ได้ แต่จะไม่ให้เราเกลียดเขาเนี่ยได้ไหมได้ เขาเกลียดเราก็เกลียดไปเรื่องของเขา แต่เราไม่ไปเกลียดเขา จบ ไปโกรธไปเกลียดไปอิจฉาไปริษยากันทำไม โดยเฉพาะคนไทยนี่ชอบถืออิฐปาอิฐขว้างอิฐ คืออิจฉา ดีกว่าฉันเร็วกว่าฉันเสมอฉัน บางทียกตนข่มท่าน อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายต้องส่องใจ เอาธรรมะนี่ไปส่องใจ เอาไฟฉายนี่ไปส่องดู แสงธรรมส่องใจ สว่าง เพราะมีไฟฟ้าเปิดขึ้นก่อนนี้มืดไหมล่ะมืด พอเปิดไฟปั๊บสว่างเลย สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรม ใจบางดวงเนี่ยไม่มีธรรมะไปส่องเลยมืดมิด มืด ในครั้งพุทธกาลพราหมณ์ท่านหนึ่งทูลถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ท่านผู้เจริญ ในโลกนี้ที่ไหนมืดที่สุดพะยะค่ะ พระองค์ตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ ในโลกนี้อเวจีนรกมืดที่สุด แต่ที่มืดยิ่งกว่านั้นคือใจ ที่ไม่รู้จักศีลจักธรรม ใจไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ใจมันไม่รู้ ผิดก็ไม่รู้ถูกก็ไม่รู้เขาเรียกว่ามันมืดยิ่งกว่ามืด double มืด อันนี้สำคัญนะ ฉะนั้นเราก็พิจารณาดูฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าโคฆ่ากระบือฆ่าคน บาป แต่ฆ่าความโกรธกลับได้บุญเห็นไหมล่ะ ฆ่าความโกรธ พยายามฆ่าพยายามประหัตประหารพยายามทำลาย ทำลายที่ไหนทำลายที่ความรู้สึกนึกคิดของเรานี่แหละ ไม่ต้องไปทำลายคนอื่นไม่ต้องคนอื่นมันจะโกรธจะเกลียดมันจะฆ่าเราก็ช่างมัน แต่เราไม่โกรธไม่เกลียดไม่ไปฆ่าเขาจบ ดีไหมล่ะ ดีไหมโยม ดีดีไม่ดีได้ไง ถ้าเราทำได้ดีที่สุด พยาบาท ไม่ต้องพยาบาทใครแล้ว เพราะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีพรหมวิหารสี่แก้ใจ แก้ใจ แก้ความชั่วด้วยความดี แก้ความ ดำด้วย ความขาว แก้ความมืดด้วยความสว่าง แก้ความทุกข์ด้วยความสุขใจ สบายใจ คือการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย โมหะจริต โมหะโมหะคือหลงหลง บางคนหลงจริงๆหลงประเภทที่ว่าแหม ขออภัย ก็นึกไม่ถึงว่าท่านจะหลงขนาดนั้นนึกไม่ถึงว่าท่านจะหลงขนาดนั้นจริงๆหลงขออภัยบางรูปบางองค์พระเรานี่แหละ ขออภัยโยมด้วยนะไปถูกใครเข้าก็ขออภัย พระแนวนี้แนวไปไหว้เจ้า มีที่ไหนไปไหว้เจ้า ขออภัยอีกทีไปไหว้คนทรงเจ้า ว่า นายกเนี่ยเป็นพระอรหันต์แล้ว โอ้ดู พ้นกิเลสหมดกิเลสแล้วเนี่ย เขาทำนายไทยทักถูกเป๊ะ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 โอ้ยใช่เลย ศรัทธาเลื่อมใสกราบ พระเนี่ยนะ ถามว่าไปกราบผิดไหมล่ะผิด พระนี่สูงส่งกว่าใครทั้งหมด พูดตามธรรมนะหมายถึงคุณวุฒิวัยวุฒิธรรมวุฒิ แม้แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินยังไหว้พระ แล้วพระจะไปไหว้ใคร นอกจากไหว้กันเองเนี่ยถูก ผู้อาวุโสกว่าเรา ถึงแม้ท่านจะอายุน้อยกว่าเราแต่ท่านบวชก่อนเรา เราก็ต้องไหว้ท่านเคารพท่านเชื่อฟังท่านอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่าน เพราะท่านบวชก่อน เขาเรียกว่าอาวุโสพรรษากว่า คือเราต้องยอม ต้องลด ต้องยอมต้องเย็น ถ้าไม่ยอมมันก็เย็นเย็นเย็นไม่ได้ที่มันร้อนทั้งวันเพราะเราไม่ยอมกัน อัตตาตัวตนสูง อีโก้เยอะ มีปัญหา ความหลง หลงจริงๆ หลงตนจนลืมตายหลงกายจนลืมแก่โบราณว่า หลงสามีภรรยาจนลืมพ่อลืมแม่หลงเหล้าหลงกระแจจนลืมคุกลืมตารางมันหลงมืด ใจ แก้ด้วยอะไร ก็แก้ด้วยวิชา วิชาคือความรู้ แสงสว่าง ก็ต้องศึกษาเล่าเรียนเรื่องของศีลเรื่องของจิตเรื่องของปัญญา เขาเรียกว่าศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา สิกขาหมายต้องศึกษาศึกษาหมายถึงการเรียนรู้ ด้วยการฟังด้วยการอ่านด้วยการเขียนด้วยการทบทวนด้วยการนึกคิดด้วยการวิเคราะห์ด้วยการพิจารณา เรียกว่าวิปัสสนาก็ได้ ต้องเรียน จะแก้ความหลงได้ วิตกจริต วิตกจิตมันตึกนึก พล่านไปไม่อยู่ ครูบาอาจารย์บอกภาวนาพุทโธนะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุทโธ พุทโธ พอสิ้นเสียงครูบาอาจารย์แวบ ไปแล้ว ใจมันหนี ใจมันไม่อยู่กับคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธพุทโธไม่อยู่ เพราะอะไรเพราะเขาไม่คุ้นเคย เขาไม่คุ้นชิน เขาไม่ชอบอยู่ เขาไม่ชอบใจดวงนี้เขาชอบไป ไหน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 ไปธรรมารมณ์นันทิราคะมันเพลิดเพลิน พอคุณไม่คุณนะมันนึกไปไหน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  อดีต มันดีดไปแล้วก็เอามาคิด อนาคตมันยังคดอยู่ก็นำมาคิด ลืมลืมปัจจุบันทำขณะนี้เดี๋ยวนี้ลืมพุทโธ มันก็หนีอะเด้ มันก็ไม่อยู่นะสิ เพราะใจมันรักษายาก ใจมันรู้ได้ยาก มันยากมันไม่ใช่ง่าย แต่ไม่ได้หมายความว่ารักษาไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่า รู้ไม่ได้ รักษาได้ รู้ได้ ถ้าเราจะรักษา ถ้าเราจะฝึก ให้เราเขาอยู่ให้เราอยู่ ให้ใจมันคุ้นชินอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธฝึกไป เช้าสายบ่ายค่ำวันนี้ไม่อยู่สัปดาห์หน้าก็ต้องอยู่ สัปดาห์หน้าไม่อยู่เดือนหน้าก็ต้องอยู่ เดือนหน้าไม่อยู่ปีหน้าก็ต้องอยู่ปีหน้าไม่อยู่ชาติหน้าก็อยู่เอา เอามันเป็นชาติชาติไปเลยไม่สำเร็จให้มันรู้ไป เนี่ยเรื่องวิตกคือมันตรึกนึกพล่านไป ราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตวิตกจริตศรัทธาจริต ศรัทธาน่ะดีแต่ต้องบวกด้วยปัญญา ไม่ใช่ศรัทธาบวกด้วยโมหะหลงไป ไปตามกระแสที่ไหนก็ว่าดีก็ฮือไป ชาวพุทธส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นไปตามกระแส สังเกตดูยึดติดบุคคล ไม่ยึดติดธรรม ก็เรียบร้อย บุคคลไม่แน่นอนมีขึ้นมีลง มีเสื่อมมีเจริญ แต่ธรรมวินัยของพระองค์เนี่ยไม่ขึ้นไม่ลง ไม่เสื่อมณปัจจุบันเนี่ย คงที่ คงที่ ธรรมวินัยคงทน เราจะต้องมั่นคง ในพระรัตนตรัย มั่นคงในพระพุทธมั่นคงในพระธรรมมั่นคงในพระสงฆ์ ศรัทธาบวกปัญญา ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ เห็ดขึ้นดอกใหญ่ๆก็มีคนเอาธูปเอาเทียนไปไหว้ ไปทำไมขอหวย เนี่ยศรัทธา บวกโมหะ บางทีปลาไหลเผือก โอ้โหเอามาใส่กระมังจุดธูปจุดเทียน บูชากราบไหว้กัน ทำไมขอหวย บางทีไก่ ออกไข่มา เป็นทองว่าไข่ทองมันไม่ใช่เป็นทองมันไปซื้อสีทองมาทา คนก็เชื่อ พุทโธธัมโมสังโฆ มันทำไมเชื่อง่ายอย่างนั้นคนเราเนี่ย ไม่รู้จะว่าจะไง เราก็ไม่ว่ากันนะ ความเชื่อแต่ ขอให้บวกปัญญา พิจารณาวิเคราะห์ดูสิ เรามีสมองเนี่ย เรามีปัญญาเนี่ยคิด อย่าไปคิดแค่คืบคิดสัก วาหนึ่งคิดสักกิโลหนึ่ง มันจะเป็นไปได้หรือ เนี่ยต้องคิด ต้องคิด ต้องคิด ในกลามสูตรนะไหมพระองค์ไม่เชื่ออะไรง่ายๆไม่เชื่อตำราไม่เชื่อครูบาอาจารย์ไม่ได้เชื่อเหตุเชื่อผลไม่ได้เชื่ออะไร ไม่ได้เชื่อสิ่งที่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ ตำราพระธรรมวินัยเนี่ยไม่เชื่อแล้วก็ไม่รู้จะไปเชื่ออะไรแล้ว แล้วก็ต้องเชื่อบ้าง ในหลักธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า อันเนี้ย สำคัญ อย่าลืมบวกปัญญานะมีศรัทธาดีอยู่แล้วล่ะ ดี พุทธิจริต พุทธิจริตพวกนี้พวกมีปัญญามาก